โอเคเพื่อนๆก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยและกันนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมแม่ทัพกองโจร Channel นะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Euro Truck Simulator สอง นั่นเองนะทุกคนนะ คือวันนี้เราไม่ได้มาวิ่งงานหรือแต่งรถแต่อย่างใดนะครับผม คือถ้าเพื่อนๆได้ดูคลิปที่เอ่อผมเพิ่งลงวันนี้นะครับผมก็คือวันที่ ยี่สิบแปด เนาะ ยี่สิบแปด เดือนอะไรวะ มีนาใช่ไหม อ่าใช่ครับผม คือถ้าเพื่อนๆได้ดูคลิปของวันที่ ยี่สิบแปด มีนาก็จะรู้ว่าผมอะลงคลิปที่ว่าไปแต่งรถใช่ไหมทุกคน เออที่เนี่ยฮะรถคันนี้แหละครับ ที่ไปแต่งบังฝุ่นเพิ่มมานะ แล้วก็พวกท่อพวกอะไรต่างๆนะครับ ดุมล้ออะไรอย่างงี้นะทุกคนนะ ล้อเงาอะไรอย่างงี้นะครับ คือผมกำลังมีความคิดว่า คือตอนเนี้ยมันมันไม่มีความเป็นซีรีส์ชีวิตรถล่องเลยเพื่อนๆคือผมตั้งใจจะทำเป็นซีรีส์ใช่ไหมครับ คือแบบอารมณ์แบบประมาณว่า เออวัยรุ่นแบบคนนึงซื้อรถบรรทุกเอง ซื้อหางเองวิ่งเองอะไรเงี้ยครับ อืมแบบเก็บตังค์แต่งรถไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยนะครับ อืมผมก็มาคิดดูว่า คือตอนเนี้ยคลิปที่ผมลงอยู่ทุกวันเนี้ยมันมันไม่เป็นชีวิตรถล่องเลยเพื่อนๆ ผมก็เลยมีความคิดที่ว่า ผมเนี่ยอยากจะทำซีรีส์ใหม่ ซีรีส์เนี้ยทำใหม่หมดเลยนะครับ แต่อีคลิปเก่าๆผมก็ไม่ไม่ลบนะ ผมก็จะปล่อยไว้อย่างนั้นนะครับผม แต่ทีเนี้ยผมอยากจะทำใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ part แรกเลยนะครับ มีเงินแบบไม่มากอะไรเงี้ยนะทุกคนนะ เออ ทีนี้ก็อยากจะรู้ว่าทุกคนอ่ะควรมีความคิดเห็นยังไงนะครับผม ก็เดี๋ยว ผมเนี่ยผมจะลองทำใหม่ดูนะ คือผมอ่ะดูอย่างดูอย่าง save นี้นะ คือมันไม่เป็นชีวิตรถล่องยังไงเพื่อนๆดูเงินดิฮะ สี่สิบสี่จุดเก้า เอ็ม อ่ะ มันเป็นรถล่องยังไง มึงแต่งรถยังไงก็ได้ จริงปะเนี่ย คือแต่งเต็มยังได้เลยนะทุกคน คือล้อเงาทุกล้อหางคือแต่งเต็มระบบ หัวคือแบบเต็มสูตร คืออย่างเงี้ยมันได้ครับ มันไม่ มันไม่มีความเป็นชีวิตรถล่องนะครับ ชีวิตรถล่องคือแบบเราทำงานทุกวัน คือแบบค่อยๆเก็บตังค์แต่งรายได้ก็แต่งไป แต่งรายได้ก็แต่งไปก่อน อะไรเงี้ยครับ อืม คือแบบ มันไม่เป็นชีวิตรถล่องเพื่อนๆ คือตอนนี้มัน มันเละเทะมากนะครับ <laughs> พูดตรงๆคือมันเละเทะมากทีนี้ผมก็เลยคิดว่าจะทำใหม่นะครับ โดยที่ใช้รถคันนี้นี่แหละ ใช้รถคันเดิมเนาะ แล้วก็เดี๋ยวยังไงมี Isuzu สามสิบหก มาแน่นอนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมมีหมดแล้วนะครับ มีหมดแล้วไว้ให้เล่นให้ชมเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวขอดูคันนี้ก่อน ขอเอาคันนี้ก่อน เอาให้มันเต็มระบบ เพราะว่าทุกคนยังไม่เคยเห็นคันนี้เต็มระบบเลยอะใช่ไหมล่ะ ผม ผมจะต้องเอาคันนี้ให้เต็มระบบก่อน คือแต่งให้มันเต็มอะฮะ อืม แล้วค่อยเปลี่ยนรถ เปลี่ยนมอด แต่อาจจะเป็นเซิร์ฟเดิมอะไรเงี้ยนะครับ อืม ก็เดี๋ยวไว้ว่ากันอีกทีเนาะก็ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ก็อาจจะทำใหม่เลยเนาะชีวิตรถล่องซีซั่นใหม่เลยนะครับ จะนับแบบ นับหนึ่งเลยนะครับ part หนึ่งก็คือ save นี้ผมก็จะไม่ใช้แล้วนะ ผมจะใช้เอ่อ save ที่ผมจะ เขาเรียกว่าไงอะ ใช้ ตังที่มันแบบดูสมจริงอะเออใช้เงินที่แบบไม่ไม่เฟ้อขนาดนี้นะครับ ก็ถามว่าจะทำไงก็มันมันก็ต้องมีวิธีของมันเนาะทุกคน โอเคนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเนาะก็ยังไงฝากติดตามซีรีส์นี้ด้วยนะครับผมชีวิตรถล่องเนาะก็ยังไงก็ จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ จะทำให้มันเป็นระบบมากที่สุดเนาะจะไม่จะไม่ให้เละเทะแบบที่ผ่านมาแล้วนะครับผมโอเค ขอบคุณมากเลยครับ เจอกันเจอกันในคลิปซีรีส์ชีวิตรถล่องนะครับผมสวัสดีครับ